สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับช่างไม้อินดี้นะครับ วันนี้นะครับเรามี challenge นะครับจากบอสนะครับ Cordless Challenge นะครับท้าพิสูจน์เครื่องมือไร้สายนะครับจากบอสนะครับ ทางบริษัทบอสนะครับได้ส่งเครื่องมือมาให้ผมสามชิ้นนะครับ ก็จะเป็น เลื่อยวงเดือนนะครับ รุ่น จี เค เอส สิบแปด วี ห้าเจ็ด นะครับ เป็นเลื่อยวงเดือนขนาด หก นิ้วนะครับ แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์นะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ พอดีมือนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็นสว่านนะครับ สว่านไร้สายนะครับ มีโหมดอยู่สามโหมดเป็นโหมดกระแทกนะครับ รุ่น จี เอส บี สิบแปด วี ห้าศูนย์ นะครับ เป็นสว่านแบตนะครับ ขนาดกระทัดรัดเลยนะครับ แล้วก็ชุดเซ็ตนะครับ ดอกสว่านนะครับ ดอกเจาะคอนกรีต ดอกเจาะไม้นะครับ ดอกเจาะเหล็กนะครับ แล้วก็ หัวขันสกรูหัวบล็อกต่างๆนะครับ เป็นเซตอย่างนี้แล้วก็กล่องอีกสองใบนะครับ ก็โปรเจกต์นี้นะครับ ผมก็จะทำชิ้นงานจะเป็น เล้าไก่นะครับ เล้าไก่ไทยแลนด์เป็นโปรเจกต์ที่ผมคิดไว้นานแล้วแหละครับ จะทำไว้สำหรับ ให้ลูกไว้เลี้ยงไก่ แล้วก็ได้มีกิจกรรมช่วง work from home ช่วงเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะเพราะว่าเด็กอยู่กับแต่หน้าคอมอย่างเดียวอยู่แต่มือถืออย่างเดียวเนี่ย ก็จะไม่ค่อยสนใจสิ่งรอบข้างนะครับ อันนี้ผมก็เลยทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา เพื่อจะให้ ลูกผมได้ มีกิจกรรมทำบ้าง ก่อนที่เราจะทำชิ้นงานสักชิ้นนึงนะครับ เราก็ต้องมีแบบนะครับ ในที่นี้ผมก็เขียนแบบโดยโปรแกรม SketchUp นะครับ อ่ะมาดูนะครับ แบบผมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นแบบประมาณนี้นะครับ ชิ้นงานก็จะมีรูปทรงนะครับ มีโครงหลักนะครับ มีขนาดนะครับ เราต้องทำเราเราเรา ทำงานทุกชิ้นเนี่ยเราต้องมีขนาดนะครับว่าเราจะได้กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เวลาใช้งานเนี่ยเราต้องซื้อไม้อะไรบ้าง ถ้าเราไม่มีแบบไม่มีขนาดเลยเนี่ยเวลาทำงานเราใช้เวลาเยอะนะครับ ลองผิดลองถูกตัดพลาดคำนวณผิดนะครับ แต่ถ้าเรามีแบบเนี่ยช่วยเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ แบบอีกอันนึงที่ต้องนำก็คืออันนี้คือแบบหลักนะครับ หรือภาพรวมนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือภาพแบบสำหรับประกอบนะครับ งานนี้ผมจะแบ่งออกเป็น ทั้งหมดก็อยู่ประมาณหกชิ้นนะครับ ชิ้นแรกก็คือชิ้นที่มันเป็นตัวโครงหลักนะครับ ตัวที่สองโครงที่เป็นตะแกรงนะครับ แล้วก็บันไดนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวฟักไข่ แล้วนี่ตัวที่นอนไก่นะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะเป็นโซนของหลังคากับตัวตะแกรงสำหรับขับถ่ายเก็บขี้ไก่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ เครื่องมือในการทำแล้วกันนะครับ พูดถึงนะครับเลื่อยวงเดือนตัวนี้ก่อนนะครับ เลื่อยวงเดือนบอสนะครับ จี เค เอส สิบแปด วี ห้าเจ็ด นะครับ เป็นวงเดือนไร้สายนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตแบบนี้นะครับ ตอนนี้ใส่แบต ห้า แอมป์นะครับ น้ำหนักก็พอดีมือนะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ safety ตรงนี้นะครับ ต้องกดปุ่มตรงนี้ครับ ถ้าไม่กดปุ่มเนี่ย เราจะกดกดเครื่องไม่ติดนะครับ เห็นไหมครับ ต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องกดปุ่มถึงจะกดเครื่องติดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ กดนิ้วโป้งนี่ผมกดนิ้วโป้งนะครับ แล้วก็บีบ นะครับ เครื่องมือแบตนะครับจะได้เปรียบตรงที่ว่าเวลาเราปล่อยมือเนี่ย มันจะมีระบบเบรกนะครับรุ่นนี้มี soft start ด้วยนะครับ กดปุ๊บ ค่อยๆหมุนนะครับมีระบบเบรก นะครับมีระบบเบรกแล้วก็มีไฟด้วยนะครับ มีไฟ แอล อี ดี อยู่ในนี้นะครับส่องออกมานะครับ เวลาเราตัดเนี่ยก็จะมีไฟส่องแนวของเลื่อยให้ดูด้วยนะครับปรับขึ้นปรับลงความลึกก็ใช้แบบเป็นเกี่ยวอย่างนี้นะครับ ปรับง่ายนะครับปรับความลึกง่ายนะครับ การ์ดออโต้นะครับมีท่อต่อดูดฝุ่นได้นะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างจะ กระทัดรัดนะครับกระทัดรัดนะครับน้ำหนักไม่หนักมากนะครับถือไว้ตัดตรงไหนก็ได้นะครับ วิธีการตัดนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูก่อนเวลาเราจะตัดไม้สักชิ้นหนึ่งนะครับเป็นไม้ท่อนนะครับงานนี้ในเล้าไก่ผมเนี่ยจะมีไม้อยู่แค่สองขนาดเท่านั้นเองนะครับ ก็จะเป็นไม้ หน้า สามหนานิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ไม้โครงหรือไม้จ้อยนะครับขนาด สี่จุดสองคูณหนึ่งจุดเจ็ด มิลนะครับ ก็คือเป็นไม้จ้อยนี่เองอันนี้ก็เป็นไม้โครงนะครับไม้หน้าสามหรือเขาจะเรียกว่าไม้หน้าสามไว้ตีหน้านะครับเนี่ยไม้หน้าสามนะครับ เวลาเราจะตัดไม้นะครับเราก็ขีดระยะครับ ใช้ฉากขีดระยะปุ๊บขีดอย่างนี้นะครับ ขีดอย่างนี้อ่า เวลาเราตัดนะครับเราก็ใช้เลื่อยนะครับวางลงไปตั้งความลึกนะครับเราต้องตั้งความลึกก่อนนะครับ ตรงนี้ไม้เราหนาเท่าไหร่ก็ตั้งความลึกของใบเท่านั้นนะครับวิธีการตั้งความลึกก็ปลดด้านหลังครับแล้วก็ขยับเพจขึ้นลง จะเพจขึ้นลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็วัดความลึกครับว่าของเราหนาเท่าไหร่นะครับ ให้ตั้งใบลึกกว่าชิ้นงานไปแค่ห้ามิลนะไม่ต้องเยอะมากนะครับเพื่อ ให้รอยตัดได้สวยแล้วก็ไม่ต้องเอาใบลงเยอะนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทีนี้เวลาตัดนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ กล้องมาอยู่ตรงนี้ เดินไปอ้อมไป เอาแค่ตรงนี้นะ อ่าเวลาตัดนะครับ เราจะให้เลขศูนย์นะครับเลขศูนย์นี้นะ ตรงกับเส้นนะครับตรงกับเส้นนี้นะครับวิ่งไปกลางๆเส้นนี้นะครับแล้วเราก็มาเลือกว่าเราจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับถ้าเราเอาเอาใบมีดชิดฝั่งซ้าย นะครับเราก็เอาชิ้นงานฝั่งขวาแต่ถ้าเราจะใช้ชิ้นงานฝั่งนี้เราก็ให้เลขศูนย์นะอยู่ฝั่งฝั่งขวานะครับ เพราะว่าเวลาเลขศูนย์มันวิ่งนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ดูก่อน มันเป็นอย่างนี้ ใบเลื่อยวิ่งอย่างนี้ นะครับมันจะมีร่องของใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยหนากี่มิลก็จะหายเท่านั้น นะครับถ้าเราเอาเราจะใช้งานตรงนี้เราก็เอาใบเลื่อยฝั่งขวาแต่ถ้าเราจะชิ้นเล็กเราก็ใบเลื่อยฝั่งซ้ายนะครับอ่าเดี๋ยวลองตัดให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับมันจะมีไฟส่องออกมานะครับ อ่านะครับได้แล้วนะครับอันนี้คือตัดแบบ freehand นะครับแต่ถ้าใครไม่มั่นใจว่าตัดจะไม่ตรงก็ใช้ฉากช่วยนะครับก็เป็นแบบนี้ครับ เอาฉากช่วยแล้วก็เอาตัวนี้มาวางนะครับตัดด้วยการใช้ฉากเป็นตัวช่วยประคองนะครับก็ขีดเส้นนะครับ แล้วก็ขยับครับ มา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับแล้วก็ดันไป อ่านะครับก็จะได้แนวตรงเป็นฉากนะครับ นี่คือการตัดไม้กรณีที่ตัดแค่ไม่กี่ชิ้นนะครับเราตัดด้วยการตัด freehand เนี่ยมันจะไม่ตรงเหมือนพวกเลื่อยองศานะครับแต่ถ้าใครอยากจะตัดจำนวนเยอะๆนะครับอย่างงานผมเนี่ยตัดจำนวนเยอะๆนะครับผมก็จะทำตัวช่วยนะครับเป็น jig นะครับ ครับ อันนี้คือ jig สำหรับ เป็นแท่นตัดนะครับ ก็คือหลักการก็คือ จะมีแผ่นไม้ นะครับเป็นแผ่นไม้หลักนะครับแล้วก็มีตัวขอบยกสองข้าง นะครับเป็นเหมือนถาดนะครับ เสร็จแล้ว ก็มีรั้วประคองนะครับ รั้วประคองเนี่ยขนาดจะเท่ากับตัว plate นะครับยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับวางอย่างนี้ นะครับตัด นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ พอดีเป๊ะนะครับแล้วก็เวลาเราจะตัดนะครับเราก็จะเปิดเครื่องให้เครื่องกินไปในร่องนี้ก่อนให้มีเส้นก่อนนะครับแล้วเราจะตัดไม้นะครับ แล้วก็ขีดครับ สมมติเราจะตัดตรงนี้เนาะ แล้วก็ขีดอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ดันไม้เข้าไปอันนี้ผมของผมเพจผมมันหนาสามเซนพอดีเท่ากับไม้เลยนะครับเราก็ให้เส้นเรานะครับอยู่ชิดกับ ชิดกับตัวเพลทนี้นะครับ อยู่ที่ว่าถ้าเราจะเอาชิ้นงานฝั่งนี้เราก็เส้นไปฝั่งนู้นแต่ถ้าเราจะชิ้นงานฝั่งนี้เราก็ให้เส้นออกมาหน่อยนึงอย่างนี้นะครับแล้วก็เปิดเครื่อง อ่านะครับก็จะชิ้นงานอย่างนี้นะครับตรงเป๊ะนะครับได้ฉากนะครับ เนี่ยนะครับใช้ได้นะครับก็กรณีที่เราต้องตัดไม้เยอะๆนะครับเราจะใช้ตัวนี้ตัดนะครับ ท่อนเล็กก็ตัดได้นะครับวางเข้าไปอย่างนี้นะครับ นะครับนะครับก็จะได้เป็นไม้เป็นท่อนออกมา แบบนี้นะครับ แต่กรณีถ้าเราต้องการตัดไม้แผ่นนะครับตัดไม้แผ่นเนี่ยตัวนี้เอาไว้ตัดไม้ท่อนนะครับผมทำจิกมาไว้ตัดไม้ท่อน ถ้าเราตัดไม้แผ่นเราก็ต้องมีรั้วนะครับเป็นรั้วต้องทำรั้วขึ้นมาสองอันนะอันนี้คือผมจะทำรั้วสำหรับ ตัดเลื่อย หรือว่า track saw นั่นเองนะครับ track saw แบบ modify นะครับรุ่น DIY นะครับก็คือหาไม้มาสองแผ่นนะครับแนะนำว่าใช้ไม้ประมาณเก้ามิลไม่ต้องหนามากนะครับถ้าเราไม้เราหนามากเนี่ยจะส่งผลให้ใบเลื่อยเรากินได้บางลงนะครับ แล้วก็มีรั้วนะครับขนาดถามว่าขนาดตรงนี้ใช้เท่าไหร่นะครับขึ้นอยู่กับเพจครับ เพจเรามีเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมเผื่อไปนะครับ เพจผมเนี่ยเลขศูนย์อยู่ตรงนี้เนาะใบเลื่อยจะวิ่งตรงนี้นะครับ แผ่นเนี้ยผมตัดมาที่ยี่สิบเซนตัวเนี้ยใช้เจ็ดเซนนะครับ ก็วิธีการก็เอาไม้สองอันเนี่ยมาติดกันก่อนนะครับติดกันก่อนแบบนี้ เราจะยึดด้วยกาวร้อนยึดด้วยสกรูยึดด้วยตะปูก็ได้ครับนี่ผมใช้กาวร้อนเลยนะครับ เพราะว่าการทำจิกสำหรับงานช่างจริงเนี่ยเราไม่ เราไม่ได้ทำจิกแล้วใช้ถาวรนะครับเราใช้แบบชั่วคราวเราก็ทำใหม่เรื่อยๆนะครับ ข้อสำคัญเลยเส้นนี้ต้องตรงนะครับเส้นนี้ต้องตรงนะครับ อ่าตรงละเพราะว่าผมเอา ชิดกับขอบของตัวนี้นะครับ อ่า ทีนี้ การใช้งานครั้งแรกนะครับเราต้องเปิดร่องก่อนนะครับ วิธีการเปิดร่องนะครับก็จะใช้ตัวนี้วางลงไป แล้วตั้งเครื่องลงไปนะครับให้ใบมันกินข้างล่างก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ ตั้งความสูงไม่ต้องสูงมากนะครับ อ่า อ่านะครับก็นี่คือการเปิด เปิดหน้าครั้งแรกนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าตรงเนี้ย คือขอบใบนะครับเนี่ยสมมติผมจะตัดไม้แผ่นนี้นะครับ ตัดตรงรอยที่มันเปื้อนนี้ออกเนาะนะครับ เราก็ต้องทำการขีดก่อนนะครับว่าเราจะตัดตรงไหนนะครับ ตลับเมตรให้อันหนึ่งดิ ก็ทำไหม นะครับสมมติว่าผมจะตัดตรงนี้ออกสองเซนนะครับผมก็ขีดนะครับ สองเซน แล้วแขนลูกศรชี้ไว้นะครับ ผมจะตรงนี้ออกนะครับ อ่านะครับอย่างนี้ผมก็จะเอารางที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยครับแท็กซอรุ่น โลโซนะครับวางลงไป นะครับให้ตรงกับเส้นนี้นะครับ อันนี้คือผมจะเอาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ผมทิ้งนะใบเลื่อยมันจะกินไปฝั่งนู้นนะครับ กดให้แนบนะครับหรือบางทีจะใช้แคลมนะครับแคลมหนีบไปก็ได้นะครับหรือจะกดเอาก็ได้นะครับ ถ้ากดเอามันก็จะไม่ค่อย อาจจะเคลื่อนได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เดินเลื่อยเข้ามาครับ ดันเลื่อยให้ชิดกับขอบนี้นะครับ อ่า นะครับก็จะได้รอยตัดที่ ตรงเป๊ะนะครับไม่แตกนะครับเช่นเดียวกันสมมุติว่าเราอยากจะได้แบบเฉียงๆนะครับปาดเอียงๆนะครับ อย่างนี้อ่ะสมมติผมอยากได้อย่างนี้นะครับ ก็ออกมาจากนอกโต๊ะอ่า ไปเรื่อยต้องเริ่มต้องเริ่มจากด้านหลังนะครับไม่งั้นเราต้องยกยกกาดนะครับเพราะกาดลงไปมันติดกาดเห็นไหมครับกาดสีดำต้องเริ่มจากด้านหลังมานะครับ อ่านะครับก็จะได้รอยตัดที่ตรงสวยนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะนี่คือการใช้ เลื่อยวงเดือนนะครับในการตัดไม้นะครับก็ใช้ตัดทั้ง ตัวไม้ท่อนนะครับสำหรับต่อชนแล้วก็ตัดไม้แผ่นสำหรับปะ ปะข้างฝาของตัวเล้าไก่นะครับตัวที่เป็นไม้แผ่นเนี่ยผมจะใช้ตัวเลื่อยตัวนี้ตัดด้วยรางบ้างตัดด้วยจิกตัดขวางบ้างแต่ถ้า ไอตัวที่มันเป็นไม้ท่อนเนี่ยผมก็จะใช้ตัวจิกที่สำหรับตัดไม้ท่อนนะครับก็จะมีสองชิ้นใช้เครื่องตัวนี้ตัดนะครับ มาต่อนะครับก็คือ อันต่อมานะครับในงานทำตัวนี้นะครับก็จะมีการประกอบไม้นะครับเมื่อเราตัดไม้เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องต่อชนใช่ไหมครับในงานนี้ ในงานนี้นะครับ เราจะใช้ การต่อชนแบบ DIY แบบง่ายๆนะครับไม่ได้เข้าเดือยนะครับไม่ได้ใช้เครื่องมือ พิเศษมากมายนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องมือพิเศษเนี่ยบางคนนะครับหรือว่าพ่อบ้านเนี่ยไม่มีเครื่องมือไม่มีงบพอจะซื้อเครื่องมือนะครับก็จะลำบากนะครับถ้าผมตอนนี้ผมจะสอนแบบบ้านๆง่ายๆนะครับให้เราทำตามได้นะครับ ขั้นแรกนะครับเวลาเราต่อชนไม้นะครับถ้าไม้เราเป็นไม้ท่อนอย่างนี้นะ ถ้าไม้เราเป็นไม้ท่อนอย่างนี้นะครับเราก็ต่อชนแบบนี้นะครับ ถ้าไม้เราเล็กเนี่ยครับมันยิงสกรูไม่ได้ฮะเราใช้ตะปืนยิงตะปูนะครับอันนี้เป็นปืนยิงตะปู ปึ๊บนะครับยิงลงไป นะครับ หนึ่งด้านอย่างนี้นะครับแล้วก็พลิก นะครับ อันนี้ก็คือเฟรมนะครับเห็นไหมครับแข็งแรงแล้วนะครับ แข็งแรงนะครับ นะครับ ยิงแม็กแค่สองฝั่งนะครับก็แข็งแรงแล้วนะครับผมจะทำเฟรมตรงนี้นะครับในส่วนของที่มันเป็นตัว กรอบที่มันเป็นลวดนะครับหรือว่าตัวที่มันเป็นตะแกรง นะครับจะใช้ใช้ตัวปืนนี่ยิงก่อนนะครับแล้วก็จะมาประกบกันนะครับ ส่วนตัวไหนเป็นไม้ท่อนที่ต้องมาชนกันนะครับไม้ท่อนใหญ่อย่างนี้ครับไม้คานอย่างนี้ครับการยึดเนี่ยเราจะใช้ตะปูอย่างนี้ไม่ได้ละเพราะไม้มันท่อนใหญ่แล้วรับน้ำหนักเยอะนะครับเราก็ต้องต่อชนด้วยการทากาวนะครับใช้กาวลาเท็กซ์เนี่ยนะครับต่อชนตรงนี้นะครับมาชนอย่างนี้ปึ้มนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะยิงตะกรูนะครับเฉียงนะครับปูเฉียงเข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์เจาะนะครับ ก็จะมีดอกสำหรับเจาะนะครับเราจะใช้ดอก ผมจะใช้ในที่นี้ผมจะใช้ดอกเจาะ ห้ามิลนะครับให้มันหลวมนะครับเจาะให้ผ่านนะครับเป็นดอกนี้นะครับ เขาเรียกเจาะคือเจาะให้มันเป็นแนวผ่านนะครับ อ่าครับก็ใส่สว่านเข้าไปอันนี้เป็นสว่าน แบตนะครับปรับโหมดเป็นโหมดสว่านนะครับ รุ่น จี เอส บี สิบแปด นะครับ สิบแปด วี ห้าสิบแปด โวลต์นะครับ ห้าสิบ นะครับอ่าใส่ดอกนะครับ วิธีการใส่ดอกสว่านนะครับมันจะมีปุ่มให้เรากดเดินหน้า แล้วก็ถอยหลังนะมีลูกศรอยู่นะครับเวลาเราจะสว่านเข้านะครับให้กดปุ่มลูกศรถอยหลังนะครับเอาสว่านใส่ตรงนี้แล้วบีบเบาๆครับ บีบบีบสวิตช์ค่อยๆนะครับบีบค่อยๆตึงๆมือแล้วก็หมุนให้ดังกิ๊กๆนี่ประมาณนี้นะครับไม่ต้องหมุนเยอะมากนะครับมันจะแน่นเกินนะครับเสร็จแล้วแล้วครับเราจะเจาะเฉียงเพื่อยึดตัวนี้ติดกันครับเราก็เจาะก่อนครับวิธีการเจาะเฉียงนะครับ เปิดเครื่องให้หมุนตลอดนะครับแล้วก็เอียงนะครับ อ่าเจาะอย่างนี้นะครับ เช่นฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสองฝั่งนะครับ นะครับไม่ต้องดับเครื่องนะต้องดึงออกมาก่อนแล้วค่อยดับเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทากาวนะครับมันก็จะมีรูโผล่มาตรงนี้เนาะ ทากาวนะครับ เดี๋ยวมันจะอมน้ำ เราก็จะต่อโชว์นี้ทากาวนะครับแล้วก็ใส่หัวหมุนสกรูนะครับ เป็นอันนี้ครับหัวหมุนสกรูนะครับสีดำ นะครับก็เป็นของบอสเช่นเดียวกันนะครับ ก็กดตรงนี้ครับคลายออกแล้วก็ล็อก เราหมุนแก๊กๆนะครับเสร็จแล้วก็ปรับโหมดไปที่โหมดคันสกรูนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ปรับที่โหมดคันสกรูอย่างนี้นะครับแล้วก็ปรับคลัตช์นะครับสักเบอร์สิบก็ได้นะครับเพื่อให้เวลามันสุดแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่หมุนจนรูดนะครับเสร็จแล้วก็เอาน็อต สกรูนะครับสกรูใส่เข้าไปในรูนี้ อย่างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมยกให้ดูให้เห็นชัดๆนะครับ แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ยิงครับ อ่าแบบนี้นะครับ อัดให้หัวจมลงไปเลยนะครับ ไม้สนเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับอัดจมได้เลยนะครับเห็นไหมครับแข็งแรงนะครับ นะครับแข็งแรงเลยมั่นคง นะครับ นะครับใช้ได้เลยนะครับไม่หลุดนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวคานหลักนะครับแล้วเราก็จะใช้พวกเฟรม มาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะยึดเฟรมเนี่ย เจาะยึดเฟรมเข้ากับตัวโครงเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับเฟรมก็จะเป็นเฟรมตะแกรงนะครับ อ่ะการยึดก็จะประมาณนี้ในการทำงานผมนะครับ ก็ตัวโครงหลักก็ยึดด้วยสกรูนะครับตัวโครงเล็กจะยึดด้วยแม็กคู่นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการ ใส่ตะแกรงนะครับในการทำเฟรมนะครับเราจะทำเฟรมสองชั้นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนี่ครับนี่คือชั้นแรกนะครับ การต่อนะครับผมจะพยายามต่อให้สับวางนะเดี๋ยวผมต่อให้ดูก่อนนะใช้แม่คู่ต่อนะครับ อ่ะนะครับ แล้วเราก็จะใช้สองอันเนี่ยซ้อนกันนะครับเห็นไหมครับ เราจะซ้อนกันโดยที่รอยต่อเนี่ยจะไม่ให้มันตรงกันนะครับเพื่อความแข็งแรงเวลามันยึดกันเป็นเฟรมนะครับมันจะได้แข็งแรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตการใส่ตะแกรงนะครับนะครับอันนี้เป็นตะแกรงนะครับตะแกรงขนาด สามทับสี่นะครับ ขนาดลวดเนี่ยผมใช้ลวดที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับวิธีการก็เราก็ตะแกรงมาวางลงไปในช่องของเราครับ โดยให้เส้นเนี่ยเกินครึ่งมานิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใช้ตัวแม่คู่นี่แหละครับยิงล็อกครับ เวลาทำตะแกรงครับให้คว่ำลงอย่างนี้ครับจะปลอดภัยแล้วก็ดึงได้ง่ายแต่ถ้ามันหงายเนี่ยมันจะดีดใส่หน้าเรานะครับเราพยายามคลายให้มันคว่ำลงนะครับ หรือแล้วแต่ขนาดใครจะมีอะไรกดไว้ก็ได้นะครับครับยิงผมยิงแม่คู่ล็อกไว้ก่อนนะครับ ครับ ครับกรณีที่มันไม่ตึงเนี่ยเราก็สามารถใช้ตัวนี้ดึงดึงแล้วก็ล็อกอีกทีได้นะครับเสร็จแล้วเราก็นำไปตัดนะครับ ตัดตรงนี้เราก็ใช้ลูกลูกหมูนะครับลูกหนูใส่ใบตัดนะครับใบตัดเหล็กนะครับตัดลูดลูดนะครับหรือจะใช้กรรไกรตัดลวดตัดก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปตัดแป๊บนึงนะครับก็อันนี้เป็นที่ผมเอาไปตัดมาแล้วครับนี่คือรอยตัดนะครับ รอยตัดอยู่ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็จะมาประกบกันนะครับสังเกตนะครับผมจะให้รอยรอยต่อไม้ผมเนี่ยสับวางกันผมก็จะทากาวนิดนึงครับเพื่อ ช่วยให้มันมันเผื่อวันหนึ่งไม้มันหดตัวนะครับจะได้มีอะไร บีบไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอามาซ้อนกันแล้วผมจะใช้ปืนยิง ปืนยิงขาเดี่ยวนะครับ เอฟ สามสิบ แบบนี้นะครับเป็นไส้แบบนี้นะครับเป็นปืนยิงตะปูอย่างนี้นะครับยาวสามสิบมิลนะครับ จับมุมให้ตรงกันนะครับ ตรงนี้เราก็จับฉากก่อนนะครับจับฉากก่อน อันนี้ผมสาธิตให้ดูก่อนนะครับแล้วก็ยิงให้รอบเลยนะครับ อ่านะครับ แข็งแรงแล้วเห็นไหมครับแข็งแรง ต่อมานะครับเมื่อเรายิงเสร็จแล้วนะครับเราก็พลิกขึ้นมาครับ เราจะล็อกแน่นอีกทีด้วยการยิงสกรูนะครับผมก็จะเจาะน้ำก่อน นะครับ จะถามว่ายิงลงไปเลยได้ไหมได้นะแต่ว่าการยิงลงไปเลยเนี่ยมันจะไม่ดูดครับ การยิงหรือว่าการยึดไม้ที่ดีสุดเราต้องเจาะแผ่นบนเนี่ยให้เป็นแหวน แล้วให้ไม้เนี่ยไปดูดกับแผ่นล่างมันจะเกิดการอัดนะครับแต่ถ้ายิงทะลุแผ่นบนมาลงแผ่นล่างเลยเนี่ยมันไม่ชิดครับมันจะเขาเรียกว่ามันจะงัดอยู่กับแผ่นบนนะครับดังนั้นเราเจาะแผ่นบนให้เป็นแหวนก่อนนะครับ อ่าผมจะเจาะแผ่นบนให้เป็นแหวน อ่ารู้สึกว่ากึกแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ผมจะใช้สกรูเป็นเจ็ด หนึ่งทับสี่นะครับสกรูก็จะยาวลงเกินกว่าครึ่งไปหน่อยนึงนะครับประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ปรับโหมดไปที่ หมุนขันสกรูนะครับเบอร์หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่หมุนก็ค่อยมาเพิ่ม อ่าทีนี้เริ่มดังกึดนะครับยินไหมครับแล้วก็เพิ่มไปให้มันอัดลงไปนิดนึง อ่าประมาณนี้นะครับแน่นละนะครับ อ่อนยิงง่ายนะครับ นะครับยิงง่าย อ่านะครับยิงล็อกล็อกไว้นะครับก็จะแข็งแรงนะครับ หรือว่าถ้าใครบางคนรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่แน่นเนี่ยจะเอาแคลม แคลมมาหนีบก่อนแล้วก็ยิงก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาเนี้ย มายิงติดกับตัวโครงที่เป็นของเราอย่างนี้นะครับแบบนี้ นะครับ แบบนี้แล้วเราก็จะเจาะสกรูครับเข้าไปตรงนี้ตรงนี้นะครับแล้วก็ขันสกรูนะครับตรงนี้ก็จะใช้สกรูสองนิ้วครึ่งนะครับ หรือว่าสองนิ้วก็ได้นะครับเราเจาะตรงนี้ก่อน แล้วก็อัดสกรูเข้าไปนะครับเป็นส่วนของตัว เล้าไก่นะครับป่ะ เดี๋ยวเราไป ลงมือทำกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลา ติดตามเลยครับ เป็นงานที่ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ อ๋อนะครับ ส่วนด้านในนะครับที่ผมจะทำให้ดูนะครับก็จะมี นะครับ ด้านในก็จะมีส่วนที่เป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงให้ไก่ฟักนะครับเพราะว่าเวลาไก่ไก่จะไม่นอนกับพื้นนะครับไก่จะต้องนอนข้างบนนะครับแล้วก็จะมีตะแกรงด้านล่างอย่างเงี้ยเวลาไก่ถ่ายไก่เวลานอนไก่จะถ่ายนะครับขับถ่ายถ่ายขี้ออกมาแล้วก็ถ่ายลงไปด้านล่างนะเราก็สามารถตะแกรงออกไปทำเป็นมูลเป็นปุ๋ยได้นะครับ อันนี้ผมเปิด เปิดได้นะผมใส่บานพับบานพับก็เป็นพับปิดเสื้อนะครับใส่บานพับปิดเสื้อเหมือนประตูทั่วไปเนี่ยครับแล้วก็ใส่ตัวตัวกดล็อกไว้นะครับ แล้วก็กุญแจนะครับใส่ไว้ทำไมกุญแจกรณีบางกรณีเวลาเราต้องการขนย้ายไปต่างจังหวัดหรือบางทีไก่เราแพงครับแล้วก็ล็อกไว้ก็ได้นะป้องกันคนมาขโมยไก่นะครับ นะบางทีบางคนอาจจะเพื่อความปลอดภัยนะครับตรงนี้ก็เป็นประตูครับเปิดได้นะครับ นะครับสังเกตนะครับก็จะเป็นเฟรมคู่เหมือนเดิมนะครับ เฟรมคู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ส่วนด้านนี้ ด้านหน้าครับผมทำเป็นหูยกอย่างนี้นะครับหูยกเนี่ยผมใช้ เออราวแขวนผ้าที่เหลือมาจากงาน built-in ของผมนะครับก็ยกได้นะครับ แต่ตอนนี้ล้อผมยังไม่เสร็จดีนะครับล้อยังไม่เรียบร้อยกำลังเชื่อมเหล็กอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นที่เก็บไข่ครับเปิดได้นะครับอย่างนี้ครับก็ ตรงนี้ก็ฟักได้สาม สามช่องนะครับเราเลี้ยงไก่นะครับถึงแม้เราจะเลี้ยงไก่สิบตัว หรือเลี้ยงไก่สิบห้าตัวก็ตามนะครับช่องฟักไก่ไม่จะมีไม่จำเป็นต้องมีเท่าจำนวนตัวไก่นะเพราะไก่จะไข่ทับไข่ของตัวอื่น พูดง่ายๆคือถ้ามีตัวไหนไข่อยู่หลุมเดียว ทุกตัวก็จะไปไข่หลุมนั้นหมดนะครับจะไม่มีไข่ไปเรื่อยนะครับ แล้วถ้าเราเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยเราต้องมีไข่เป็นตัวล่อนะครับมีไข่ปลอมหรือไข่จริงที่เราซื้อมาจากตลาดมาวางล่อให้เขาเห็นว่าตรงเนี้ยต้องไข่นะไปที่ไข่นะเขาก็จะมาไข่ตรงนี้ตลอดนะครับผมทำให้สามช่องก็จริงแต่จริงๆไก่ผมอาจจะไม่ไข่ทั้งสามช่องนะครับ กรงนี้นะครับออกแบบไว้เลี้ยงประมาณสัก ห้าถึงสิบ ตัวนะครับ นะมาดูด้านนี้ครับจุดที่ทำไว้สำหรับเอาขี้ไก่ออกมาครับก็เปิดฝาได้นะครับแล้วตรงนี้จะมีถาดอยู่นะครับ เป็นถาดแบบนี้นะครับ ถาดนี้แล้วก็ใส่ขี้ไก่ไปทำปุ๋ยนะครับแล้วก็ล้างแล้วก็กลับมาใส่ที่เดิมนะครับออกมาได้อย่างนี้นะครับ เวลาใส่ก็ยกเข้าไปปุ๊บ นะครับ นะครับไม่ต้องห่วงเรื่อง เวลาไก่ขี้แล้วต้องล้างกรงนะครับเหม็นนะครับเราสามารถเปิดออกมาได้นะครับแล้วไม้ก็เป็นไม้สนนะครับตรงนี้หลังคากัน อันนี้ผมใช้หลังคาพิเศษนะครับจริงๆใช้เมทัลชีทธรรมดาก็ได้สังกะสีก็ได้นะครับแล้วแต่ว่างบประมาณของใครนะครับ อ่ะ มาดูด้านนี้ครับเห็นไหม ในส่วนของประตูนะครับผมออกแบบให้เป็นการแบบเปิดปิดแบบการใช้เชือกดึงนะครับอย่างนี้นะครับ เพื่อเวลาเราอยากจะเปิดใช่ไหมเราก็ดึงเชือกขึ้นมาแล้วเราก็คล้องเชือกไว้นะครับไก่เราก็จะออกมาได้กลางคืนเราก็แค่ ปิดประตูครับ มันก็ล็อกอย่างนี้ครับไม่ต้องกลัวว่า จะปิดไม่สุดหรือว่า ลืมล็อกหรือปิดนะครับเพราะยังไงก็ปิดแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าใครจะมาเปิดเพราะเราเปิดก็ต้องยกใช่ไหมครับไก่ไม่มีมืออยู่แล้วครับยกไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็จะปลอดภัยกว่านะครับ เป็นระบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ครับใช้น้ำหนักของตัวประตูเป็นตัวดึงนะครับเป็นงานไม้สนนะครับถามว่าผมลงสีอะไรไหมนะครับ อันนี้ผม พ่นผมเอาสีตัวน้ำมันนะครับน้ำมันวูดสเตนนะครับตัวใสนะครับสีน้ำมันเคลือบไม้วูดสเตนสำหรับภายนอกนะครับตัวใสนะครับพ่น พ่นทั้งหมดสองรอบหรือสามรอบแล้วแต่งบนะครับแต่ผมพ่นจนหมดกระป๋องอะผมก็ไม่รู้กี่รอบนะครับพ่นไปเรื่อยๆนะครับก็ช่วยยืดอายุของงานไม้ได้นะครับงานไม้จะทนไม่ทนอยู่ที่ การดูแลรักษาครับอันนี้ถ้าเราไม่แช่น้ำแช่ฝนตลอดมันก็ไม่ผุนะนะครับแต่ว่าคือส่วนใหญ่ก็เราก็ไว้กลางแดดกลางฝนเงี้ยถ้าไม่น้ำไม่ขังเงี้ยมันก็ไม่ผุง่ายนะครับเพราะว่าแดดมันก็ส่องเข้าจะมีแค่ในตัวกรงนะที่มันอาจจะอับนิดนึงแล้วก็เวลาไก่เราลงมาเล่นข้างล่างใช่ไหมครับตอนกลางวันเนี้ยไก่ออกมาแล้วใช่ไหมครับเราก็ปิดประตูแล้วเราก็เปิดประตูให้อากาศถ่ายเทนะครับหรือว่าทำความสะอาดเล้าไก่นะครับก็จะช่วยให้ไม่เหม็นอับได้นะครับ นะครับก็เล้าไก่ DIY นะครับ ก็ ไม่ยากนะครับทำไม่ยากนะครับยิงสกรูยิงตะปูทากาวนะครับยิงน็อตนะครับ เราเน้นใช้งานครับอาจจะไม่ได้สวยหรูไม่ได้เข้าเดือยนะครับแต่ว่าทุกคนทำตามได้แน่นอน ในส่วนของล้อก็ อาจจะยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปแล้วกันครับเพราะว่านั่นเป็นส่วนงานเหล็กนะครับประมาณนี้ครับฝาก กดให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ